สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำแอป เขียนด้วยภาษา VB นะครับ ก็จะเป็นระบบ ร้านเช่าหนังสือนะครับ ร้านหนังสือหรือว่าห้องสมุดหรือว่าร้านอะไรสักอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับการเช่านะครับ หรือว่าการยืมคืนกันนะครับ อันนี้ก็พัฒนาด้วย Visual Studio นะครับ ภาษา VB ครับ ใช้ฐานข้อมูลเป็น Access นะครับ ก็กดรันโปรแกรมขึ้นมา รันโปรแกรมขึ้นมาก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ พอล็อกอินถูกต้องก็ยินดีเข้าสู่ระบบนะครับ ในระบบก็จะมี เมนูทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เมนูครับ เมนูแรกคือจัดการพนักงานนะครับ ก็กดจัดการพนักงาน นี่ครับ ก็สามารถลบได้นะครับ กดลบออก นี่ครับ กดลบออก ก็เพิ่มพนักงานเข้าไปนะครับ นี่ก็เพิ่มพนักงานเข้าไป ใส่ username password ของพนักงานนะครับ แล้วก็ใส่ pass กดบันทึกนะครับ เรียบร้อย ต่อมาก็จัดการลูกค้านะครับ นี่ครับ ก็สามารถกดเพิ่มลูกค้าได้เหมือนเพิ่มพนักงานเมื่อกี้แหละ แล้วก็สามารถใส่รูปภาพได้ โอเคครับ จะใส่ให้ดู ก็จะเป็น C ศูนย์ศูนย์สาม แล้วกัน ชื่อ นายอ่านบ่อย อันนี้ก็เป็นวันเกิดนะครับ ก็ใส่วันเกิดเข้าไป เบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เพศนะครับ ชายหรือหญิง แล้วก็เพิ่มรูปลงไปนะครับ ก็กดบันทึก ก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมสมาชิกนะครับ ห้าสิบบาท นี่ครับ จะขึ้นมาแบบนี้ ก็กดปริ้นออกมานะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็มีค่าธรรมเนียม พอกลับมาครับที่เดิม ก็จะเจอครับสมาชิก ต่อมาเพิ่มหนังสือนะครับ นี่เพิ่มหนังสือเข้าไป ก็เหมือนเพิ่มทั่วไปนะครับ กดเพิ่ม ก็เป็น B นี่ครับ ใส่เข้าไป B ศูนย์ศูนย์ห้า นี่ครับ One Piece อ่ะ เล่มละห้าสิบ มีห้าเล่ม ผจญภัย เพิ่มรูป กดบันทึก นี่ครับก็มีนี่ครับขึ้นมาเรียบร้อย นี่ก็จะเป็น report ของหนังสือนะครับ ว่ามีหนังสืออะไรบ้าง ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น report นะครับ report ของหนังสือออกมาเป็นแบบนี้นะครับ report ของพนักงาน แล้วก็รายงานการเช่านะครับ ตรงนี้ ค่าเช่านะครับ ก็จะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาหนังสือนะครับ แล้วก็ถ้าเช่าเกิน เจ็ด วันนะครับ จะปรับ ห้าสิบ บาท ประมาณนี้ ใครจะเช่าครับก็กดเข้ามากดเช่าหนังสือ นี่ครับ พอใส่รหัสสมาชิกลงไปครับ ก็ สี่ศูนย์ศูนย์สาม ครับ ก็จะคือนายอ่านบ่อยครับ ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ รหัสหนังสือ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นชื่อหนังสือมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ห้า วันพีซ สี่ศูนย์สาม ครับ เช่าหนังสือวันพีซนะครับ ตรงนี้ก็คือราคา ห้าสิบ บาท มีทั้งหมด ห้า เล่มนะครับ คงไม่มีใครอ่านเล่มเดียว แล้วก็เช่าไป สองสาม เล่มนะครับ ก็กดเพิ่ม พอกดเพิ่มนะครับ ค่าเช่าคือ ห้า บาทนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาหนังสือนะครับ ก็คือเช่า ห้า บาท เรากดบันทึกยืมหนังสือนะครับ พอบันทึกยืมหนังสือเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดออกมา แล้วก็มาดูรายงานการเช่าครับ นี่ครับ ก็จะมีนายอ่านบ่อยนะครับ นี่ครับ นายอ่านบ่อยเช่าวันที่ ยี่สิบเก้า วันนี้นะครับ ก็กดปริ้นได้ครับ ปริ้นตรงนี้ได้ กดรายงานออกมา เสร็จแล้วก็กดคืนหนังสือนะครับ ก็ใส่รหัสสมาชิก นี่ครับจะมีวันที่เช่านะครับ แล้ววันที่คืนก็คือวันนี้ จำนวนที่เช่าไปก็คือศูนย์วันนะครับ ก็ไม่ได้โดนค่าปรับ ก็กดบันทึกคืนหนังสือนะครับ ก็จะมีปริ้นออกมาครับ ว่าใบที่เรเซตตรงนี้ค่าเช่าจ่ายไปตั้งแต่วันที่เช่าแล้ว วันที่คืนก็ไม่มีค่าปรับนะครับ ก็ปริ้นออกมา ก็จะมีรายงานการเช่าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการปรับอะไร ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ กับระบบร้านเช่าหนังสือครับ ร้านห้องสมุดหรือว่าเช่าวิดีโอเช่าต่างๆนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ